Living my healthier life day 1 เริ่มเลย ทุกคนก็ตอนนี้นะคะเซตพื้นที่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายที่บ้านกันนะคะ อย่างแรกที่เรารู้สึกว่าทำแล้วน่าจะ healthy ขึ้นแน่ๆก็คือเรามี routine การ workout ที่ เป็นประจำเป็น routine จริงๆ ก็คือทำได้ทุกวันจริงๆ อาจจะมีแบบอาทิตย์หนึ่งหยุดได้วันสองวันอะไรแบบนี้นะคะ ขอเปิดแอร์ก่อน แล้วก็เสียงมันอาจจะน้อยรบกวนเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าคาร่าต้องเปิดเครื่องกรองอากาศ 2 ตัวนะคะ มีเป็นตัวที่เป็นพัดลมแล้วก็เครื่องกรองอากาศเสริมอีกตัวนึงเพราะว่าค่าฝุ่นเชียงใหม่วันนี้ที่คาร่าอัดอยู่นะคะ เป็นเดือนมีนาคมนะฝุ่นมันโห้งมากที่จังหวัดเชียงใหม่ของคาร่านะ ก็ประมาณเกือบ 300 นะคะ เป็นสีม่วงแล้วก็ขึ้นอันดับ1ของโลกนะคะ ก็ไม่ได้น่าภูมิใจเท่าไหร่นะคะ ที่ได้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละด้วยความที่ฝุ่นมันเยอะนะคะคาร่าก็ไม่สามารถแบบไปออกกำลังกายข้างนอกได้นะ ก็เลยจะต้องเป็นแบบเปิดคลิป YouTube เล่นอะไรอย่างนี้แทนนะคะ จริงแล้วคาร่าเป็นคนชอบกิจกรรมข้างนอกมากกว่าในการออกกำลังกายมันรู้สึกว่ามันทำให้เราไม่เบื่อ แล้วก็ทำให้เราแบบว่าสนุกกับมันได้มากกว่าการแบบปูเสื่อออกคนเดียวในห้องนึกออกปะแต่ว่าในช่วงที่แบบชีวิตไม่มีทางเลือกอะเราก็ต้องแบบว่า push ตัวเองนิดนึง เพราะคาร่ารู้สึกว่าประมาณเดือนกว่าๆเต็มๆเลยที่คาร่าแบบแทบไม่มี routine การออกกำลังกายเลยนะคะ ขยับตัวน้อยลง มีกิจกรรมด้านแบบว่าการออกกำลังกายน้อยลงมากๆนะคะ เพราะว่ามีช่วงที่คาร่าป่วยได้ประมาณ2อาทิตย์เสร็จแล้วหลังจากนั้นคาร่าก็ต้องไปทำธุระที่กรุงเทพอีก1อาทิตย์ แล้วก็ไปต่างประเทศอีกแบบ10กว่าวัน ก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สดชื่น ไม่สดใส การออกกำลังกายอ่ะมันจะช่วยให้ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนของความสุข อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน แบบพอเราไม่ได้ออกอ่ะมันรู้สึกแบบไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น ไม่กระปรี้กระเปร่าไม่กระฉับกระเฉงนะคะ แล้วว่าถ้าเราออกกำลังกายมากพอ เราก็จะนอนไวขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้เหลือแรงเยอะขนาดนั้น นอนไวขึ้นเราก็ตื่นเช้าขึ้นนะคะ ตื่นเช้าขึ้นเราก็มีแรงที่จะออกกำลังกาย แล้วก็เวลาออกกำลังกายแล้วบางทีเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเราออกกำลังกายแล้ววันนี้เรากินดีหน่อยละกัน ใครที่อยากจะมีไลฟ์สไตล์ที่ healthy ขึ้นเหมือนกันนะคะ อย่างแรกที่คาร่าอยากให้โฟกัสก็คือแบบพยายามมี workout routine ของตัวเองให้ได้นะคะ วันนี้ก็จะขอเล่นเป็น HIIT workout ก่อน คลิปนี้ดีมากๆ ทุกคนเป็นของ Pamela Reif เป็นช่องออกกำลังกายที่คาร่าชอบมาก เพราะว่าคลิปเขาโดนจริงๆ แล้วส่วนใหญ่คลิปอะแบบ 10 นาทีทั้งนั้นเลยอะทุกคน แล้วก็คลิปที่คาร่าชอบมากที่สุดคลิปนี้เดี๋ยวคาร่าจะขึ้นมาให้นะ คือเพลงมันมากแล้วก็เล่นจบแล้วเหนื่อยจริง ว่ามันแค่ 10 นาทีมันก็เหนื่อยไหวนะคะแล้ว HIIT อะบางทีเราเล่นตอนเช้าตอนที่แบบท้องว่างอะไรเงี้ยมันจะได้ burn ไขมันเก่าแบบเต็มๆเลยนะคะ ก็อาจจะเล่น HIIT อันนี้ 10 นาทีหนักๆ 1 เพลง แล้วก็อาจจะหาทาบาตะหรืออะไรเบาๆต่ออีกสักหนึ่งคลิปก็น่าจะได้สัก 20-30 นาที กินข้าวกันค่ะทุกคน มื้อแรกของคลิปนี้นะคะ คือตอนนี้คาร่ายังมีคอร์สอาหารคลีนที่สมัครไว้อยู่นะ ก็วันนี้จะได้มาเป็นข้าวกล้องนะ แล้วก็เหมือนอกไก่แบบผัดพริกกระเทียม แล้วก็มีหอยเชลล์ด้วย เพราะว่าคอร์สที่คาร่าสมัครอะคาร่าสมัครแบบพรีเมียม ก็คือจะได้โปรตีนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีไข่ลูกเขยมาครึ่งใบนะ เพื่อความคลีน แล้วก็ผักนิดหน่อยนะคะ การสมัครคอร์สอาหารคลีนอะมันช่วยนะทุกคนคือแบบคาร่าเหมือน force ตัวเองว่าต้องกิน เพราะว่าเสียเงินไปแล้ว แล้วเขาก็มาส่งอาหารแล้ว ก็เลย โอเคเขาทำอะไรมาก็กินนะ มีความหวานของไข่ลูกเขยนะคะ อร่อยอยู่ ก็เป็น trick เล็กๆนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะเริ่มต้นกินให้ดีขึ้น แต่ไม่มีไอเดียเลยว่าจะทำอาหารอะไรกินดีที่มันจะ clean แล้วก็ healthy แล้วก็ กลัวว่าจะแบบบังคับตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บังคับปริมาณไม่ได้ด้วย เพราะว่าอย่างคาร่าเองอะเวลาคาร่าทำกับข้าวกินเองอะ คาร่าทำเยอะมาก เพราะว่าตัวเองทำรสมือตัวเองอะมันอร่อย ทีนี้ก็กินเยอะ ถึงว่าเราจะใช้เครื่องปรุง clean พยายามทำอาหาร clean แต่ปริมาณที่เยอะขนาดนั้นอะมันก็ไม่ได้ healthy ขนาดนั้นอย่างเงี้ยนึกออกปะก็เลยโอเคสมัครแล้วกันง่ายดี แล้วก็หลายๆเจ้าเขาก็ทำอร่อยด้วย Oh my god.
วันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยทุกคนต้นคลิปหัวอีกแบบ จบคลิปหัวก็มีความเยินความอะไรบ้าง เพราะว่าถึงจะ 25 นาทีแล้วคลิปก็ค่อนข้างแบบไปเรื่อยๆเหนื่อยๆเหมาะกับ beginner อยู่นะคะใครที่แบบว่าไม่ได้แบบฝึก core workout ไม่ได้ฝึก ab มาบ่อยๆอะไรเงี้ยก็คลิปเนี้ยได้เลย แต่แค่ว่ามันจะมีความน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรมากนะคะ แต่ว่าปวดเมื่อยหน้าท้องแน่นอนโดนแน่นอนนะคะ เป็น 25 นาทีที่แบบเราได้แบบค่อยๆฝึกไปแบบสงบสงบอะไรเงี้ยได้สมาธินะ ก็อัปเดตทุกคนวันนี้ตื่นมาแล้วเมื่อกี้เพิ่งชั่งน้ำหนักก่อนที่จะออกกำลังกายนะคะแล้วก็เป็นน้ำหนักหลังจากที่แบบดื่มกาแฟดื่มน้ำอะไรอย่างงี้ไปเยอะแล้ว แล้วคาร่าน้ำหนักลงทุกคนก็ไม่ได้จะดีใจขนาดนั้น เพราะว่าคาร่ารู้ว่าใน base 3กิโลแรกอะไรเงี้ยมันคือน้ำหนักน้ำนะคะอันนี้คาร่าเข้าใจนะแต่ว่าก็ดีใจที่ตัวเองแบบว่าบวมน้อยลงได้รีดน้ำรีดอะไรออกไปบ้างคาร่าเริ่มตื่นเต้นแล้วว่า result หลังวันที่7อ่ะมันอาจจะแบบเห็นผลเห็นอะไรก็ได้นะ ถ้ามันแบบ2วันมันก็เห็นผลขนาดนี้อะไรเงี้ยก็มีกำลังใจนะทุกคนอันนี้ก็เป็น trick ว่าแบบใครที่แบบว่าดูแลรูปร่างอะไรเงี้ยชั่งน้ำหนักบ่อยๆ มันทำให้เรารู้จริงๆมื้อแรกของวันที่2นะคะ ยังอยู่กับคอร์สอาหารคลีนของคาร่านะ วันนี้คาร่าได้มาเป็นเหมือนแบบ น่าจะหมูในส่วนที่แบบไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่หมักแบบ feel ขมิ้นนะคะ แล้วก็เป็นปลานะคะ แล้วก็ แกงเห็ดคาร่าคิดว่าจากหน้าตานะชอบกินแตงกวากับ rocket มากคาร่าก็เลยเมื่อวานที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะคาร่าซื้อ rocket มาเนาะก็เลยเอามาเติมไว้กินเองนะคะ การที่แบบว่าเราจะกินผักเยอะขึ้นเนี่ย หาผักที่แบบเป็นชนิดที่เราแบบว่ารักจริง ๆ มาเสริมอย่างเงี้ยก็ทำให้เราแบบว่า กินมันได้เยอะขึ้นเนาะคาร่ากินแบบอาหารแบบดูน่ากินแบบเนี้ย นอกจากเขาเสิร์ฟให้เราทุกวันถึงที่แล้วนะคะ เขายังมีคำนวณโปรตีน carb fat ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคาร่าจะขึ้นไว้ว่าอย่างมื้อเนี้ยที่ทุกคนเห็นอะที่ไม่รวมผัก rocket ที่คาร่าเพิ่มนะ ได้โปรตีนได้ carb ได้ fat เท่าไหร่นะคะ ซึ่งคาร่ามันว่ามันสะดวกมากๆ จากการที่ถ้าคนที่เป็นแบบว่าเป็นคน track อาหารทุกวันว่าวันนี้เราได้โปรตีนถึงหรือยัง carb เราเกินไหมไขมันเราโห้งไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ถือว่าสะดวกดีไม่ต้องนั่งคำนวณเอง มื้อแรกของวันนี้นะคะ จะมีเหมือนแบบเป็นพะแนงไก่ก้อน แล้วก็ปลาย่าง แล้วก็ผักนิดหน่อยเหมือนเดิม น้องจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย อันนี้เราแอบเอาไข่ขาวที่เขาให้มาใส่ลงไปในพะแนงด้วยนะ เพราะต้องเป็นยำไข่ขาวคู่กับพะแนง แล้วก็มีปลาย่างอะไรประมาณนี้ ก็น่าอิสอิสอยู่แนวอาหารไทย กว่าจะนอนหลับคือตี 5นั่งทำงานไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่อยากนอนนอนไม่หลับก็เพราะว่าคาร่าแบบเป็นคนที่สมองกับไอเดียมันจะชอบแล่นตอนดึกๆตอนกลางคืนเว้ยทุกคนทีเนี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่แบบอยากจะปรับมากๆมาหลายปีมากแล้วจนเนี่ยอายุ 30 แต่ก็ยังทำไม่ได้ไอ้เรื่องที่แบบว่าติดทำงานตอนกลางคืนแล้วสมองแล่นกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราพักผ่อนไม่พอแล้วพอตื่นเช้ามาหน้าตาก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ mood ก็ไม่ดีเพราะว่าคาร่ารักษา depression มาใช่ป่ะแล้วช่วงที่รักษาแล้วเรา on medication อะเราก็จะได้ทั้งยาที่เขาเรียกว่ายาต้านเศร้าแล้วก็ยานอนหลับแล้วเราก็ค่อนข้างจะติดกินยานอนหลับพร้อมยาต้านเศร้าในช่วงนั้นๆเพราะว่า คือยาต้านเศร้าที่คาร่าได้อะมันเอฟเฟกต์มากทุกคนแบบถ้าไม่กินยานอนหลับอะคือคาร่าจะอยู่ไม่ได้เลยคืนนั้นเพราะว่ามันจะแบบผะอืดผะอมมันจะแบบตลอดเวลาคือแบบกินข้าวไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มีช่วงนึงที่คาร่าพอแปะรูปว่าแบบมันดูผอมลงไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะติดว่าทานยานอนหลับเกือบทุกคืนเป็นประจำนะคะพอเราหยุดยามา ค่อนข้างนานแล้วแหละเป็นปีแล้วไม่อยู่เหมือนกันแต่ว่าคือ routine การนอนที่ดีด้วยตัวเองอะ่ะมันก็ไม่ได้สร้างได้สักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวคาร่าจะพยายามอาจจะเป็นในคลิปหน้านะก็วันนี้ฝุ่นหนามากๆอีกแล้วนะแบบตื่นมาแล้วคาร่าคันตามากนะคะ แล้วความส่วนคาร่าคือคาร่าเป็นภูมิแพ้แบบ ที่ต้องกินยาแก้แพ้ทุกวันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าช่วงตั้งแต่ฝุ่นหนาๆคือคาร่าก็กินยาแก้แพ้ทุกวันแต่ว่ามันเอาไม่อยู่เว้ยทุกคนเหมือนแบบเนี่ยเสียงมันจะขึ้นจมูกตลอดทั้งคลิปตลอดทั้งอาทิตย์อะมันเหมือนว่าคาร่าเป็นคนที่ป่วยตลอดเวลาคืนคาร่าก็เลยได้ตัดสินใจจ่ายเงินเหมือนแบบซื้อของขวัญให้ตัวเองนะคะก็คือการจองที่พัก ไปอยู่ที่ริมทะเลทุกคน เพราะปีที่แล้วที่คาร่ามาอยู่เชียงใหม่คาร่าทนอยู่ไปแล้ว1ปีซึ่งปีที่แล้วอะรู้สึกว่าอาการภูมิแพ้ไม่หนักมากไม่แน่ใจว่าเราอ่อนแอลงหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะถ้าในเมื่อว่าเรารู้ว่าเราเป็นแบบนี้แล้วเรายังพอมีกำลังที่จะทำเพื่อสุขภาพตัวเองได้ ก็ยอมจ่ายไปเหอะอะไรเงี้ยก็เลยจองเป็นแบบเหมือนเป็นคอนโดนะคะใกล้ๆทะเลที่จังหวัดประจวบนะคะอำเภอหัวหินนะคะแล้วก็พอจองไปแล้วคาร่าก็โล่งใจมากขึ้นว่าโอเคมองไปเห็นฝุ่นแต่ว่าเราต้องทนอยู่อันนี้อีกไม่นานอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอติดตามได้ว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองทะเลเป็นสาว beach girl อ่ะมันจะ healthy ขึ้นแค่ไหนหรือว่า routine มันจะเปลี่ยนไปอะไรยังไงนะแต่
เมื่อกี้กินขนมปังเหรอ
มอมสภาพ ตอนแรกคาร่าคิดไว้ว่าอยากจะ workout เบาๆทุกคน เพราะว่าร่างกายเราก็ไม่ค่อยไหวใช่ปะแต่อีกใจคาร่าก็แอบคิดว่าอุ๊ยแต่ถ้าเรา เล่นหนักไปเลยอะแล้วเหงื่อออกอะไรเงี้ย อาการเราอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ช่วยระบบเปิดเวลาให้เราแบบว่า cardio หนักๆอะไรเงี้ยมันช่วยเปิดระบบการหายใจเราให้ดีขึ้นได้ด้วย ก็เลยคาร่าคิดว่าโอเค เดี๋ยวเอาเป็น cardio หนักๆเหนื่อยๆไปเลยแล้วมาดูซิว่าอาการหวัดอะไรเงี้ยอาการภูมิแพ้มันจะดีขึ้นไหมนะ วันนี้คาร่าจะลองออกเป็นคลิปนี้นะคะ ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเป็น 30 minute hip hop Tabata dance workout นะคะทุกคน Tabata คาร่ารู้สึกว่ามันดีตรงที่มันได้ทั้ง weight แล้วก็ cardio ในครั้งเดียวเลยนะ
5, 4, 3, 2, 1, go! 5, 4, 3, 2, 1,
กินในหม้อนะคะ เพราะว่าอาหารที่ได้มา เป็นเหมือนแบบ ซุปสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นซุปผักใส่ไก่ ซึ่งดูน่ากินอยู่นะคะ แบบซุปสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีปลาแนมมาให้ด้วยนะคะ เป็นปลาซาบะย่างนะคะอย่างที่คาร่าก็อุ่นในหม้อแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเราจะต้องล้างภาชนะหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็กินในหม้อไปเลยให้มันจบให้อันนี้มือว่างนะคะ รู้สึกว่าอยากจะกินมาหลายวันแล้ว แล้วก็มีผลไม้อยู่ในตู้เย็นนะ แต่ผลไม้ก็ไม่ได้เข้ากับ อาซาอิกับกรีกโยเกิร์ตเลย แต่ว่าก็นิดนึงนะ ไปยิมตอนเช้ากันค่ะทุกคน แล้วนะคะทุกคนเหนื่อยมากเหนื่อยไหมคะพ่อสอ
วันนี้ชิล
ชิล ชิลอยู่คนเดียว ทั้งค้ามึงชิลอยู่คนเดียวค่ะเนาะ
ใช่แบบ morning แบบยืนเปิด
งาม